แล้วก็มีบุญพิเศษ คือ บุญที่เราได้ร่วมอนุโมทนา กับพุทธบุตร ผู้มีบุญที่ได้อุทิศตนฟื้นฟู วัดร้างให้เป็นวัดรุ่ง วัดร้างให้เป็นวัดรุ่งขึ้นมาซึ่งมันไม่ใช่ง่ายเลย ยากเลยจ้ะ และฟื้นฟูไม่ได้ฟื้นฟูเปล่าๆไม่ใช่แค่ว่าสร้างเสร็จนิมนต์พระไปอยู่แล้วก็เลิกกันไม่ใช่ แต่ยังได้จัดกิจกรรมรวมใจเลย ประกอบกิจวัตรกิจกรรม ร่วมกัน เหมือนกับแม้อยู่ต่างวัดแต่เหมือนคล้ายๆกับอยู่วัดเดียวกัน สื่อสารทั่วถึงกันได้ อย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชสิทธาจารย์ เจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ได้ทำ เราก็ได้มีส่วนแห่งบุญ กับท่านด้วย เพราะเราไม่มีโอกาสที่จะไปฟื้นฟูอย่างนั้น เราก็ต้อง ฉลาดในการเสียบยอด นะจ๊ะ เอาบุญกับท่านถึงจะได้ นิดนิดก็ยังดีนะจ๊ะ นิดนิดก็ไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษได้ ก็มาสั่งสมบุญกันไป แล้วก็ จะได้ เป็นจุดกระจายแสงสว่างที่จะขจัดคำว่าวัดร้าง ให้หมดสิ้นจากผืนแผ่นดินไทยไป ซึ่งในยุคนี้เนี่ย ที่เราได้มาเกิด ในร่มพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราพระองค์นี้เนี่ย ผู้ทรงทศพิธราชธรรมพระภัทรมหาราช พ่อแห่งชาติของพี่น้องผองไทย ทั่วโลกเนี่ย ยุคนี้จะต้องไม่มีวัดร้าง ต้อง ให้มีแต่วัดรุ่งอย่างเดียว แล้วก็ควรจะมีความคิดร่วมกันไปทั่วทั้งประเทศ ว่าในวโรกาส อันสำคัญนี้นะ ในปี 2550 นอกเหนือจากการชุมนุมของพุทธบริษัทสี่ทั่วโลกพุทธบุตรทั่วโลก ในวันวิสาขบูชามหามงคลนั่นแหละ เราควรจะ ฟื้นฟูวัดร้างให้มันเสร็จเรียบร้อยจบกันไปเลยเนี่ย ม้วนเดียวจบเลยมีไม่กี่พันวัดแค่นั้นเอง แล้วก็ไปรวมๆฟื้นฟูช่วยกันสร้างแล้วก็มา บวช แล้วก็อยู่วัดร้างกัน ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระภัทรมหาราชของเราพระองค์นี้เนี่ย ซึ่ง เป็นพระมหากษัตริย์ที่เหนื่อยที่สุดในโลกเลย เหนื่อยมากๆโอ้โห ขึ้นเขาลงห้วยทุกหนทุกแห่ง เสด็จไปทุกหนทุกแห่งเนี่ย เพื่อไปบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้แก่ ลูกๆของพระองค์ท่าน โดยไม่จำกัด วัฒนธรรมเลยขอให้เป็นพี่น้องของไทยกันแล้วกัน จะมีความเชื่อหลากหลายจะเป็น คนยากคนจนอยู่ในป่าในเขาห้วยหนองคลองบึงท่านเสด็จไปถึงหมด เพราะฉะนั้นเราควรจะทำอะไรเนี่ยในวโรกาสที่ยิ่งใหญ่นี่เนี่ย ให้ เป็นประวัติศาสตร์ ในการที่เราจะแสดงออกซึ่ง ความรัก และความกตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ท่าน นอกเหนือจากที่ เราได้ทำอะไรต่างๆที่ผ่านมากันเนี่ย ถ้าฟื้นฟูวัดร้างมาเป็นวัดรุ่งได้ทั่วประเทศ ก็เหมือนฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ให้หวนคืนกลับมารุ่งเรือง เหมือนในสมัยที่บรรพบุรุษของเราได้ สละชีวิต ดูแลรักษากันมานะจ๊ะ ในยุคนี้ควรจะเป็นยุคแห่งการย้อนยุคพุทธกาล ก็จะมีสัญญาณดูที่ตรงที่ว่า วัดร้างสูญพันธุ์แหละ เพราะนั้นในวันนี้เราก็ได้มาร่วมบุญอันนี้ กับอีกบุญหนึ่งซึ่งเป็นบุญเร่งด่วนทีเดียว บุญเร่งด่วนที่จริงวันนี้เขาทำเสร็จแล้วนะ ภาพ ที่ อะไรล่ะ พุทธบุตรวัดพระธรรมกายพระกัลยาณมิตรตัวแทนพระกัลยาณมิตร ได้ ไป ส่งกำลังใจแล้วก็มีอะไรแล้วก็ไปแบ่งปันกันไปเกื้อกูลกันไป ให้กับพุทธบุตร3จังหวัด ภาคใต้ก็มีจังหวัด ยะลาปัตตานี นราธิวาส ซึ่งอยู่กันอย่างเสี่ยงภัยเอาชีวิตกันเป็นเดิมพันทีเดียว เพื่อจะรักษาพระศาสนาไว้ รักษากำลังใจของ ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเอาไว้เนี่ย ต้องได้ไปดูต้องได้ไปเห็นถึงจะรู้ว่าท่านลำเค็ญขนาดไหนแต่ไม่ปริปาก อดทนอย่างเดียว ถือกติ พจน์ ตามพุทธพจน์ ขันติปรมังตโปตีติกานั่นแหละ ขันติเป็นตบะธรรมอย่างยิ่ง ก็อดทน ไม่สู้ไม่หนีทำความดีเรื่อยไป เราก็จะต้องไปช่วยกันดูแลท่านให้ดีๆทีเดียว เพราะนั้นเรามีเรื่องมีแรงอะไรเราก็ ไปสนับสนุน ตรงนั้นนะจ๊ะ ซึ่งครูไม่ใหญ่ตั้งใจไว้ว่า เดือนหนึ่งเนี่ยก็จะไปเยี่ยมเยียนท่านสักครั้งหนึ่ง เพราะท่านก็มีภารกิจเราก็มีภารกิจ ต่างก็มีภารกิจ ในทางพระศาสนากันทั้งนั้น ก็จะต้องไปเยี่ยมเยียนกันไปเดือนละครั้ง ดังนั้นเนี่ยเราควรจะมีส่วนแห่งบุญ ในการที่จะรักษาพระศาสนาไว้238วัด3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้อยู่ยั่งยืนยง คงคู่กับประเทศไทยของเราต่อไป วัดละบาทนี่ไม่ต้องคิดมากเลยบุญอะไรจะขนาดนี้ เราจะเอาเงินบาทเดียวไปสร้างวัดให้ได้ถึง238วัดนี่ มันโม้ แล้วจะ เอาไม่เชื่อลองดูก็ได้หาที่ว่างๆเจอแล้วที่ตรงนี้ว่างดีเหลือเกิน238แห่ง ฉันขอ สร้างทั้งหมดบาท วัดละบาท เสร็จไหม ใครเสร็จ
เราเสก
จ้ะ <laughs> มันจะเสร็จกันก่อนที่วัดจะเสร็จ แต่ตอนนี้เนี่ยวัดก็เสร็จแล้วมีพุทธบุตรรักษาเอาไว้ เราไปเสียบยอดให้ฉลาดหน่อยสิจ๊ะ นักสร้างบารมีต้องสร้างบารมีต้องฉลาดในการสร้างบารมีเราต้องไวกว่าแสง วัดละบาทในอย่างน้อยวัดละบาทไอ้ตัวเลขนี้ไม่ใช่ท่านกำหนดนะแต่ครูไม่ใหญ่สมมุติกำหนดขึ้นมา เพื่อให้เด็กๆตัวเล็กๆกระทั่งเด็กโตขึ้น เด็กใหญ่ๆแล้วก็อดีตเด็ก นะจ๊ะ <laughs> ซึ่งกำลังจะกลายเป็นเด็กเพราะฟันน้ำนม <laughs> เริ่มจะไม่ค่อยจะมีแล้วอายุ 70-80 <laughs> หมดฟันน้ำนมแล้วไปถามอุ้ยอุ้ยฟันน้ำนมยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย <laughs> อุ้ยหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกัก <laughs> มันร่วงไปหมดแล้ว <laughs> ได้มีโอกาสเห็นไหมจ๊ะ โอ้โหมันน่าปิติใจนะ นี่ครูไม่อยากดีใจจริงๆได้มีโอกาสทำ ทีเดียวตั้ง238วัด238วัดมีส่วนแห่งบุญไม่ธรรมดานะ เพราะเราสร้างวัดเดียวๆก็หืดขึ้นคอเลย <laughs> พออายุได้61บุญบันดาล ได้ ร่วมบุญถึง238วัดโอ้โห เพราะฉะนั้นในใครได้ยินได้ฟังผ่านทางจานเราทำเนี่ยอย่ามัวช้าอยู่ใหญ่นะจ๊ะมาร่วมบุญใหญ่กันซะ ถ้าคิดช้า ทำช้าสมบัติมา
ช้า
ช้าคิดเร็วทำเร็วสมบัติมา
เร็ว
หลักวิชานี่มันก็มีอยู่ นะจ๊ะ ไอ้ช้าเร็วเนี่ยมันมาเพื่อเราทั้งนั้นเราทำช้าเราก็ได้ช้า เราทำเร็วเราก็ได้เร็ว สมมติว่าเราไปทำช้าเนี่ย โน่น80 <laughs> สมบัติมาเป็นไง
โอ้
<laughs> รวย แต่ว่าแก่ <laughs> รวยแต่ป่วยอย่างงี้ รวยแต่แก่อย่างงี้ ได้ใช้ไหม ไม่ทันใช้เนี่ย ใครใช้
ลูกหลาน
<laughs> คนอื่นก็เอาไปใช้แทน นั่นเราพอคิดช้า อย่าช้าสิจ้าให้ alert กันสักหน่อย <laughs> เราทำเรา ได้ ใครทำใครก็
ได้
เราทำคนอื่นได้ไหม
ไม่ได้
นอกจากเราอุทิศบุญให้เห็นไหมจ๊ะ ทำเองดีกว่ารอบุญให้คนอื่นเขาอุทิศให้กับเราแต่เกิดเขาลืมอุทิศเราก็
อด
<laughs> พอเราอดที่เราก็ต้องทนในปรโลก เพราะฉะนั้นเราควรจะทำ <laughs>
ทำ แล้วก็ไปชวน
โอ้ลูกคู่ดียังเลยเนี่ย <laughs> นั่นก็เป็นเรื่องที่น่าปิติยินดีทีนี้มาดูไอ้เรื่องที่ไม่น่าปิติยินดี แต่เป็นเรื่องที่ เราท่องวาทธรรมประจำวันกันอยู่เรื่อยๆว่าเรื่องส่วนตัว
ให้วางอุเบกขา
ถ้าเรื่องพระศาสนา
ให้เอาอุเบกขาวางแล้วก็ลุย
ลุยเลยนี่ เราดูที่นี่เป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องพระศาสนา
เรื่องพระศาสนา
นี่เห็นไหมจ๊ะก็ทำเว็บขึ้นมาเลยเนี่ยเอาผู้หญิงขึ้นไปเหยียบบนเศียรพระพุทธรูปหรือพระพุทธเจ้าตัวแทนพระพุทธเจ้า ญี่ปุ่น ดู เขาทำกันขนาดนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราควรเอาอุเบกขาวางหรือวางอุเบกขา
วางอุเบกเอาวางเอาอุเบกขาวาง
เอาใหม่เอาใหม่เราควรเอาอุเบกขาวางหรือวางอุเบกขา
เอาอุเบกขาวาง
พร้อมกับ
ลุย
จะลุยทักท้วงนะจ๊ะ เราได้ทำผ่านมาตั้งหลายรายการนี่เป็นเคสแรกของปีนี้ ปีพุทธศักราช 2548 นี้ นะจ๊ะ คำว่าประท้วงคือเรายืนหยัดยืนยันเป็นกัลยาณมิตรให้เขา นะจ๊ะ ที่เราจะไปทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้เขาอะ ไปยืนหยัด ว่านี่เรื่องส่วนตัวหรือเรื่องพระศาสนา
เรื่องพระศาสนา
เราควรจะเอาอุเบกขาวางหรือวางอุเบกขา
เอาอุเบกขาวาง
พร้อมกับ
แล้วก็ลุย
จะ ไปลุยทักท้วงกันเลยเว็บไซต์หมิ่นพระพุทธศาสนา ไม่ได้เรื่องนี้เลย ถ้าหมิ่นพระพุทธศาสนาเนี่ย เราอย่าอยู่กันเฉยๆ พระ พุทธบุตรภาคใต้เนี่ยถูกฆ่าตายไปเรื่อย ไม่ว่าเขาจะให้เหตุผลว่าจะคิดจะทำร้าย เฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐแต่ความจริงไม่ใช่ทำไมต้องเอาตอนบิณฑบาตล่ะ เห็นไหมจ๊ะ เอากะทีเดียวที่เอาหมด อย่างนี้เนี่ย ไม่ถูก ชาวพุทธไม่ควรจะนิ่งดูดาย ไม่ได้แปลว่าจะปลุกระดมให้ไปลุยกันนะ แต่ควรจะยืนยันว่าเราพี่น้องผองไทยเนี่ย เราต้องรักกัน แล้วก็ ต้องยืนยันว่าอย่าทำอย่างนี้ไม่ถูก นะจ๊ะ ถึงแม้เราจะมีความเชื่อต่างกันอะไรต่างๆก็แล้วแต่ แต่เราเป็นคนไทยด้วยกันเราต้องรักกัน เราต้องรักกันเพราะเราเป็นคนไทยจ้าเราเป็นคนไทยด้วยกันเราต้องรักกันเพราะ
เราเป็นคนไทย
จ้าก็ต้องพูดตอกย้ำกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวนะจ๊ะ